ไปไหน
ไอ้ที่เอาโทล่าอะไรนั่นน่ะผมที่เกียจอดข้าวแล้วอ่ะ ไอ้ที่ทำให้หน้าลงหน้าเรียวอ่ะ
ไอ
เธอมา
อัคราเทอร์มาด
เออมันน่าจะถึงยุคที่ผมต้องไปแล้ว
ฉีดเฉิดอะไรใดๆอ่ะลองดูสิถามเพื่อนๆดิว่าควรยัง
คือผมก็รู้ว่าผมก็หล่ออยู่นะหล่อมากแต่ผมรู้สึกที่เกียจแบบนี้ละ
ถามกามินสิว่าควรยัง
ไม่ต้องถามหรอกหล่อป่ะ
รอปะ
หล่อป่ะ
รอปะ
หล่อไหม
รอ
เออเขารู้อยู่แล้วหล่อ
ลองทำอย่างนี้สิยังรออยู่ไหม
พี่โป๊
เออเอาเพื่อนๆควรกันเต็มเลย
เป็นไง
ไปดิเดี๋ยวหาคลินิกไปแต่คือหน้าไม่เปลี่ยนแปลงมันเป็นคงเดิมอยู่ใช่ป่ะยังหล่ออย่างนี้อยู่ครับ
ต้องเข้าละ เออ
ผมจะหล่อเกินไหมวะพี่ปูกลัวว่ะ แค่นี้มันก็หล่อแบบใจจะขาดอยู่แล้วแค่ตอนนี้
แล้วเดี๋ยว
watermelon ก็เข้ามาเต็มเลยเออ
ถ้าหลอกวันนี้จะทำยังไงล่ะเนี่ย
โอ้ โหหล่อวันนี้ลำบากแล้วเลยเจ๊
เขาบอกคลินิกต้องเข้าแล้วค่ะ
ดูดิ บางทีที่เกียจลดอาหารไงเอออยากมีแต่คนบอกว่าให้ลองไปทำดูเดี๋ยวค่อยไปทำเดี๋ยวไปทำปุ๊บจะมาอวดใครโทรมาวะตอนนี้ ใครโทรกลับไปหน่อยได้เบอร์เนี้ย ดูให้หน่อยดูให้หน่อยถ่ายรูปแล้วโทรกลับไปหน่อย เห็นนะพี่ ถ่ายรูปแล้วให้ผู้จัดการผมโทรกลับไป
พอดีวันนี้บ่ายๆพวกพี่ไปอีเวนต์มาค่ะก็เลย
โทรกลับเลยโทรกลับเลยเนี่ยโอเคแล้วอีกวาง
แอบอาจจะเพลียแดดกันนิดหน่อย
โอ้โหไม่นี่หรอกเจ๊ผมเนี่ยแดดเต็มตาเลยคือวันนี้เนี่ยตากแดดแรงมากเลยนะครับผม
เพลงคริสตี้
โทรเลยโทรกลับเลยโทรกลับเลย เอาโทรมาอีกแล้ว โทรกลับเลยเขากำลังโทรมาแล้ว นั่นแหละ
เพื่อนๆคะเพื่อนๆลองไปดูในตะกร้านะคะจะมีเส้นมาดามฟินน้ำหอม
ของเล่นของเล่น บิ๊ก
บิ๊ก
มาดามฟินลูกคลาสสิกขนาด10 มิลลิลิตร
ของเล่น ของเล่นมาส่ง
1ขวด6สบู่คละ1ก้อน
ของเล่นมาส่ง
ราคา 299 บาทเองนะคะ คือเพื่อนๆก็รู้ว่าแบรนด์ของมาดามฟินเขาอยู่มา
ชอบของเล่น
ของเล่น
นานแล้วนะ
ของเล่นเต็มไปหมด
ของขายดีมากๆเลย
แล้วก็อยากได้ของเล่น
เพื่อนๆลองกดตะกร้าดูนะคะเผื่อว่า
ของเล่นใส่ของเล่น
ของเล่น
พี่ปูปักตะกร้าไปให้เพียบเลยนะคะเผื่อว่าเราไปเจอว่ามีอะไรถูกใจไหมโลชั่น
รัวๆเลยของเล่น
น้ำหอมสบู่ หรือว่า dry shampoo ลองดูนะคะ เขาไม่ขายแล้วอะ
ขายดิ อย่าลืมนะเพื่อนนี่เลย dry shampoo นะครับผมสามารถเอาไปฉีดที่ผมได้เลยใครที่แบบว่าขี้เกียจสระผมแล้วพูดตรงๆเลยจบไลฟ์แล้วใครที่เกียจสระผมใครรู้สึกว่าแบบ ไม่ชอบสระผมอ่ะเบื่อการสระผมเนี่ยคุณสามารถเอาไปฉีดได้เลยฉีดที่ผมของคุณเลยนะครับผมใครที่ไม่ชอบสระผมแล้วรู้สึกว่าผมเริ่มมีกลิ่นหนังหัวมันอะไรเงี้ยเพื่อนๆฉีดปุ๊บหัวของเพื่อนเนี่ยจะหอมขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม ใช้ดีค่ะ
น้องแนวเพื่อนๆถามว่าน้องกามินหิวหรือเปล่ากามินโอเคไหม
ผมบอกเรื่องนึงเลยเพื่อนๆไม่ต้องดราม่าเลยเวลาเขาบอกว่าบ่น ฉันหิวฉันอะไรอ่ะเขาหิวทั้งวัน อันนี้ผมขอแหละเพื่อนๆอย่าดราม่าเลย
เพิ่งกินเมื่อกี้นะ
เขาหิวทั้งวันเพื่อนๆ
찰리가
และคือเวลาแบบเขาพูดว่าเขาหิวอ่ะคนซวย
แปลเดี๋ยวนี้
가 민님 하 루 종일 배고프다고 걱정하지 말라고.
คือผม คุณรู้ป่ะเวลาแปลเลยอ่ะเนี่ยปกติผมจะชอบเก็บความทุกข์ของผมไว้เวลาเขาบอกว่าฉันหิวฉันหิวอะไรหิวไม่ไหวแล้ว หิวจะตายอยู่แล้วอ่ะรู้ป่ะผมมาตายจริงบอกเขาที
약간 가민님가 배고프다고 휴즈 따요를 하실 때 찰리가 지금 죽는다고.
You know message อ่ะเป็นพันอันอ่ะว่าทำไมแบบทำไมคุณเป็นคนแบบนี้คุณไม่พาไปกินข้าวทำไมคุณเป็นแบบนี้
메시 지 약 간 1,000개 넘게 왜 안 챙겨주냐고.
จริง
아,
아, no, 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 no.
ออเดออเดอ่ะ
야, 너무 엄청 많이 챙겨주고 저는 이렇게 밥을 많이 챙겨주는 회사를 처음 봐요.
เขาบอกว่าที่นี่เป็นที่แรกที่เตรียมของกินให้เยอะขนาดนี้
ครับ
เป็นที่แรกค่ะ
ใช่คือผมจะบอกให้ว่าผมเตรียมให้เนี่ยถ้าอยู่24ชั่วโมงคือเตรียม24ชั่วโมงเพราะว่าของกินเนี่ยผมมีทุกวินาทีให้นะครับเพื่อนๆยังมาด่าพ่อล่อแม่ผมเลยว่าทำไมผมไม่ดูแลไม่ดีอะไรเงี้ยนะใครด่าผมหยุดด่าเพราะว่าผมไม่เคยแช่งใครเลยใครด่ากูตกนรกนะ
อ่ะถามเลยถามกามินเลยดูแลดีไหม
ไม่ต้องมาถามหรอกก็คือเราจะพยายามดูแลให้ดีที่สุดนะครับแต่เวลาเขาพูดเนี่ยคือเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็กินทั้งวันน่ารักคือเขาชอบกินอ่ะเขาชอบกินขนมชอบกินข้าวทั้งวันอ่ะก็เลยแบบว่าเขาจะชอบฉันหิวฉันหิวเลยน่ารักมากๆเลยนะครับผม ผมก็เลยกินตามไปด้วย
Every day, every day, humor, I eat every day. Many eating, many eating.
Every day every time
Yeah, I know, I know. I'm 그냥 먹어도 먹어도 뭔가
บอกว่าเหรอ
먹어도 먹어도 다른 게 먹고 싶 고.
กินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็อยากกินอย่างอื่นอีก
<laughs>
เข้าใจผมด้วยนะเพื่อน
My name is Tomok, Tomok. Again eating, again eating.
ชื่อ TikTok เขาเลยอ่ะโตมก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 
Tomok, 또
ต้มกินอีกแล้ว
Korean. Yeah, again eat 또 먹, 또 먹. 예, 맨날 맨날 또 먹는 다.
เอาจริงอ่ะใครไปดูรูปโป TikTok ของเขาผมอยากรู้เรื่องนี้ผมยังแกะไม่ได้แต่ผม
100 킬로그램.
รู้ไหมว่าเป็นอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นมากรูปใน TikTok Channel TikTok เขาอ่ะมันเป็นรูปที่เหมือนแบบมันคือ
Every time.
นักสู้ที่แบบว่า
<laughs>
มันดูเป็นนักสู้ที่แบบว่ามันดูแปลกกว่าคนอื่นหลายคนมากๆในรูปใน TikTok ของเขา
혹시 틱톡 프로필이 약간 좀 파이팅 넘치게 하는 거를 좀 궁금하시다고 왜 그렇게 하시는 지.
이 거요?
네.
이거요? 그냥 그때 제가 작년에 야동 프렌즈랑 야동이랑 같이 그 밖에서 인생 네컷을 찍었었는 데
อ๋อมันเป็นรูปที่ตัดมาใช่ป่ะจริงๆรูปนั้นเป็นรูปที่มียาดมด้วยแต่ว่าเขาตัดมาผมฟังเกาหลีออกนะผมรู้นะอันนั้นคือเป็นรูปที่มียาดมด้วยนะครับในรูปนั้นนะแต่ว่าเขาตัดมาแล้วก็เป็นแคปรูปของเขามาเพื่อเป็นรูปของเขาไอ้ที่แบบแต่จริงในรูปนั้นมียาดมด้วย
그 근데 그 프로필이 뭐 파이팅 넘치는지 모르겠지만 그냥 그 사진 그 얼굴을 제가 좋아해서 그 헤어스타일이랑 그 표정이 마음에 들어서 그걸로 했고, 그리고 이제 갑자기 이제 틱톡을 막 만들었을 때 할 게 없었어요, 딱히. 그래서 그냥 이걸로 해야겠다 했는데 이 아이디가 잘 돼서 너무 너무 좋아요.
ให้แปลด้วยเดี๋ยวเขารู้ผมจริงๆผมฟังภาษาเกาหลีออก
ก็คือเขาบอกว่า
อ่ะผมพูดจริงแล้วกันนะพูดแค่เนี้ย
ตอนที่เปิด Account TikTok ใหม่ๆ ไม่รู้จะใช้รูปอะไรก็เลยใช้รูปนี้ค่ะ แล้วก็จริงๆอ่ะไม่ได้ดูท่า pose แต่ว่าชอบหน้าตอนนั้นของตัวเองที่สุดก็เลยเอารูปนั้นมา
ใช่จริงๆมันเป็นรูปที่เป็นเหมือนนักแข่งขันนะครับ แล้วก็ไม่ซ้ำกับคนอื่น มันเป็นรูปที่จริงๆมันส่งให้ถึงจุดจุดหนึ่งได้นะครับมันเป็นรูปที่เหมือนนักแข่งขันแล้วดูแตกต่างกับคนอื่น แล้วก็แบบไม่ได้ห่วงสวยไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นรูปที่น่ารักมากๆ ก็ทำให้เป็นแบบ เก่งมากๆ
เก่งมาก
ใช่ บอกอธิบายเรื่องมีคนบอกว่าเป็นผู้ช่วยก็คือ บอกว่าถ้ามีงานอะไรติดต่อก็ติดต่อผ่านนั่นน่ะไปดูปูหัวงอกอ่ะ มีอยู่คนเดียวนั่นแหละที่ดูแลผมกับกามินผมต้องบอกว่าจริงๆอ่ะผมแบบจริง ๆ มีหลายคนที่เป็นแบบว่าเพื่อนๆต่างชาติที่อยากเข้ามานะผมก็จะ freedom หมดทุกคนแต่ว่าถ้าใครที่แบบผมรู้สึกว่าทำงานแล้วก็ตัวเราก็เป็นห่วงอะนะอยากรู้สึกว่าไม่ให้มีการแบบว่ามีปัญหาตามมาทีหลัง แล้วก็ต้องขออนุญาตดูแลกามินเป็นพิเศษ พูดเงี้ยแล้วก็เราจะแฟร์กับเขาให้ที่สุดเท่าที่แบบมันเป็นไปได้อยู่แล้วเราจะแฟร์ที่สุดด้วยนะครับผมก็คือว่ามีอะไรก็ติดต่อปูโกะได้อ่ะ
ปูโกะ
ปูโกะอ่ะผมงอกอ่ะพี่ปูผมงอกอ่ะผู้จัดการผมนั่นแหละ แต่ว่าในงานหลาย ๆ อย่างก็ต้องเป็นตัวผมนะครับ ที่ว่าคอยเช็คคอยสกรีนให้ด้วยนะ ก็อาจจะแบบว่าไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยอะไรเงี้ยก็คืออยากให้คุณจิกามินเนี่ยออกมาดูน่ารักที่สุดแล้วก็ดูสวยด้วยแล้วก็มีแต่งานที่แบบน่ารักน่ารักจิกามินอ่ะ
จิกามิน Me?
เนาะ watermelon watermelon
No! Don't go!
ตะกร้า 8,999ออกอีกหนึ่งตะกร้าแล้วให้กามินเลือกให้หน่อย
นี่
사랑감 하나 좀 골라주시면
กามินเลือกทั้งคืนแน่เลยเนี่ยตะกร้าออกเรื่อยๆเลยเนี่ย
สรุปมีของมาส่งมาพี่เมื่อกี้
นี่มาปะโทรไหม
ถึงแล้วเหรอ
Already.
อะ
เย
ถึงแล้วเหรอ
้คุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ
Charlie inside.
ไอ้เบ๊ไปสูบลมร้อนเลยดิมา
แฟนแฟนดู
บ้านบอล จริง อันที่10แล้ว มากูชอบคนละสีอ่ะ
อ่ะ ขอเอาใจ FC หน่อยได้ไหมพี่ปูขอเอาใจ FC หน่อยได้ไหม พี่ปูให้สองคำถามอ่ะอยากถามอะไรนะหนึ่งคำถามอยากถามอะไรกามินหนึ่งคำถามอ่ะพิมพ์มา
ไม่หรือที่โทรศัพท์ครับ
พี่ปูพูดใส่คอมอีกแล้วอ่ะ
พี่ปูเอาใจ FC นะเพื่อนๆอยากถามอะไรแน็กให้หนึ่งคำถามแล้วก็อยากถามอะไรกามินให้หนึ่งคำถามพิมพ์มาเลยนะคะ เร็วเร็วเร็วเอาใจเพื่อนๆช่วยพี่ปูซื้อเนี่ย ยอดน่ารักมากเลยเนี่ย
เจ็ด 70 ฮะ70 70
เขาถามอะไรนะ เอาพิมพ์มาไหม
พิมพ์มาเต็มเลย
อ่ะน้องแน็กเลือกเอา
Why just
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนถามว่าเป็นแฟนกันหรือยัง
เป็นแฟนกันไหม
ใครตอบ
อ้าวต้องให้เขาตอบดิ
ใครตอบ
ยิ้มตลอด
ใครตอบ
혹시 사귀었 는
เป็นแฟนกันหรือยัง
อยากฟังเรื่องที่ชาลีเล่า
지 팬 분들 이 혹 시 지금 사귀었는지 여쭤 봤 는
ไว้เรื่องที่ไป
사귀 냐고?
데 네, 둘이서
อีเวนต์วันนี้
사 귀었냐고.
อยากฟังเรื่องที่ชาลีเล่าค้างไว้เรื่องไปอีเวนต์วันนี้
วันนั้นเดินเตะไหมครับแม่ทัพเขาบอก
사귀냐고?
네.
사귀냐 고 이 뜻
บอกว่า
ก็เอาไม่
이에요?
สบายสบาย สบายสบายน่ารัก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 
편하게 귀엽 게 답변 드려도 될 것 같아요.
아,
ตอบยัง
찰리, my home in weekend mama.
เป็นแฟนกันหรือยังเป็น แฟนกันหรือยัง
Mama, let's go.
ไป
เป็นแฟนกันหรือยัง
We started?
เป็นแฟนกันหรือยัง
We now started?
จริง นี่ ไม่ได้ไม่ได้ผมแบบ
ชอบชาลี
เขาถามเนี่ยแต่ว่าเรามาม่าไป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 กินมาม่าที่ห้องเขาไหมไป ไปไปหยอกหยอกหยอกมันเป็นมุกน่ารักคุณจะไปมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเนี่ยแต่ไปผมไปจริงๆนะครับผม
집에 서 라면 같이 드 시고
จะไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ
เป็นชาลี
เอาแปลเลยยังไม่ได้กด enter เลย น่ารัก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 ครับผม You start now no wait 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 อ่ะ
เอามีอีก คำถามไหมอีกคำถามไหมคำถามเลือกไปคำถามหนึ่งแล้ว
เมื่อกี้คนเขาบอกอยากให้เล่าเรื่องอะไรนะครับ
น่ารักครับ
ที่อีเวนท์ที่ค้างไว้วันเนี้ย เล่าอะไรค้างไว้ปะ
เราโอ้ผมจำไม่ได้ผมเล่าอะไรค้างไม่จบจริงๆวันนั้นนะผมจะบอกให้นะผมจะพูดจริงๆนะอันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนไม่รู้นะหลายคนไม่รู้เลยนะวันนั้นน่ะถ้านิสัยผมเป็นคนเล่าอะไรจบอ่ะพวกคุณไม่ได้เห็นกามินแน่ๆ คุณรู้ป่ะว่าผมมันกำลังเล่าถึงเรื่องพี่น้อง
Start now.
6คนของผมแต่ผมหยุดถึงพี่สาวของผมที่ตกต้นไม้
เออ เออ
แล้วผมก็ไปพูดถึงไปพูดถึงสาวคนหนึ่งแทน
เราก็เลย
ก็เลยทำให้ผมเริ่มรู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปคุยไม่จบสักเรื่องอ่ะแล้วทำให้ผมคิดถึงเอ้ยช่วงนี้เราดูสาวคนหนึ่งอยู่นี่หว่าอะไรเงี้ย ถ้าวันนั้นเล่าต่ออ่ะมันจะกินเวลาไป7วันผมเล่าเรื่องพี่น้อง6คนเนี่ยยังกินเวลาไป3วันเลยยังไม่จบเลยแต่ผมนึกว่าไม่เอาละผมมาเล่าเรื่องอื่นดีกว่าผมแบบกำลัง มองแอบดูสาวคนหนึ่งอยู่ น่ารักน่ารักเราเลยได้เห็นไงเลยผมเลยได้ยกพวกไปตีกรุงโคเรีย ไม่ต้องเล่าหรอกอันเนี้ยยังไม่ได้กด enter เจ๊
เจ๊ปูกด enter เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
น้องเบลเมื่อกี้คำถามว่าอะไร
อะไรนะครับ
กินเปล่า
เซตา
อะไร
เซตา เซตา
เอาใหม่
น่ารักน่ารัก
เอาน่ารักน่ารักไหม
มา one two three
เมื่อไหร่จะไป หาแม่
1 2 3 เออเพื่อนๆถามว่าเมื่อไหร่จะไปเกาหลีไปหา
แม่กามิน
อยากจะฟ้องจังเลย
เมื่อไหร่จะไปเกาหลี
อยากจะฟ้องจังเลยคำถามเนี่ย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ให้เพื่อนๆสงสัย เออ
มีอีกไหม
ทะเลเดี๋ยวไว้ไปทะเลกันมีใครอยู่ผมบ้างวันนั้นที่ผมเล่าเรื่องพี่น้องแล้วค้างอยู่เล่าเรื่องพี่น้องหกคนแต่ว่าไม่จบนะครับผม
링.
Ring finger
응?
ring finger
링 핑거?
ring finger
링 핑거?
yeah ring finger
아, 링 핑거.
นะ เพื่อนๆทวงสัญญาเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะพาไปเที่ยวทะเล
อ้าว อ้าว แพ้กดไปเลย กดไปเลย
ปลอบใจไง
อ้าว
แฮปปี้คิด
ปลอบใจ
แม่ผมบอกอยู่แล้วคือพวกเพื่อนไม่ต้องทวงอยู่แล้วผมบอกอยู่แล้วว่าถ้าผมว่างและเขาว่างต้องบอกกันว่าเมื่อเขาว่างเพราะเขางานเยอะกว่าผม ใช่ปะล่ะพี่ปูเขางานเยอะกว่าผมนะครับผม
วันนี้อีเวนต์ของกามินนะแล้วก็แน็กเป็นแค่รับเชิญ
วันนี้ทุกวันนี้นะครับเป็นงานของกามินนะครับเป็นอีเวนต์ของกามินนะครับตัวผมเนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบไปคอยไปเดินเล่นเฉยๆ
ต้อง
ก็คือว่าน่ารักน่ารักผมขอบคุณมากต้องขอบคุณกามินมากมากเลยนะครับที่มีงานเยอะๆทำให้ผมเนี่ยได้ไปร่วมงานกับคุณด้วยวันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับผม
ดีใจ
ดีใจอัมดีใจ
ดีใจมากๆ
ไม่ต้องห่วงเรื่องไปนู่นไปเนี่ยเดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสนะครับหลังจากวันที่เขาว่างจากงานนะผมไปแน่นอนอยู่แล้วนะครับพาเขาได้ไป
เพื่อนๆมีตะกร้าเยอะเลยนะ
เที่ยวนู่นนี่นี่
ขายของ
เพื่อนๆลองกดเข้าไปดูนะคะ
อืม
ถ่ายรูปกัน
มีทั้ง มาดาม ฟินโซซาซีบล็อกเซส
One, two, three.
อืม
น้ำหอมบวกโลชั่นบวก body oil บวก secret oil 888 บาทเลขมงคลมากเลยนะคะเพื่อนๆลองกดดูนะคะ ได้ทั้งโลชั่นได้ทั้งน้ำหอมเลยนะ
ตอนนั้น
ถ่ายรูปได้ไหมคะ
있잖
รีบตาม
ถ่ายรูปได้ไหมคะจีบกันไปให้พี่ปูขายของค่ะ
아?
ตามเนาะ
อ่ะถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยเมื่อวานขาด 3 ลูก
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะให้พี่ปูขายของไปค่ะ
One, two, three.
เราที่ออกแล้วครับเหลือ5 เซต
ว้าว
ว้าว พี่ขอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนๆ
ปูขายเก่ง
เนี่ยเห็นไหมมันเพื่อนๆน่ารักอย่างเงี้ยเราไม่ให้น้องแน็กลงไลฟ์หรอกให้อยู่อย่างเงี้ย
ตาบอดแล้วไงตอนเนี้ย
เพื่อนๆน่ารักขนาดเนี้ย
ไปให้รถไฟนี่หน่อยเลย
ไม่ต้องลงอยู่อย่างเงี้ยเราอยู่ด้วยกัน ดีไหมคะ ดีไหมคะ
โอ้โหขอบคุณมึงมากเลย เออโอ้โห
น่ารัก
โอ้โห
Why?
เออเรามาดูไฟแบบนี้เพื่อนๆนะเพื่อนๆตาผมจะบอดแล้วจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
그냥 살짝
อืม
빛을 좀 어둡게 하 고
This one
눈
จริงๆนะมันต่างกันเลย
เลย Special unique sign.
Yes.
โอ้โห
Special. Here.
Yeah.
ว้าวมา
Sign.
ไป เผื่อมีคนอยากได้ รูปการ
하나만 사용.
สรุปออกไปกี่เซต กี่เซต
막 방법 아니야.
하면 나라.
What?
ว้าว เพื่อนๆที่ค้างตะกร้าไว้
ถ่ายรูปเล่นกัน
จ่ายได้เลยนะคะ
จะขายของค่ะ
เดี๋ยวพี่ปูให้น้องกามินเซ็นโพลารอยด์ให้แล้วก็เลือกตุ๊กตาให้ด้วยนะ
น่ารัก
ถ้าไม่จ่ายในไลน์ไม่ได้นะราคานี้
น่ารัก
เอาเนี่ยสามเซตสามเซตที่เนี่ยเดี๋ยวแถมโพลารอยด์ด้วยนะ แถมเลยเนี่ยสามเซตที่ซื้อเนี่ย พี่ปู
อนุมัติเองแถมเลย ซ้าย
พี่ปูอนุมัติเองเดี๋ยว ใส่โพลารอยด์เข้าไปในกล่องด้วย
เออ
เป็นไงอนุมัติเองด้วย ขายเองอนุมัติเองทุกอย่าง